ไปชนไว้ดีวะ ยืนกลางตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ยืนรับตีน
They won't hear me.
Monster
มา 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 มากันแล้ว เดี๋ยวมันมาเปิดประตูนี้แน่เลย เอ๊ะ ทำไมมันไม่ติด เอาติดแล้ว เอาติดแล้ว วัด เอ๊ะ
Where should I go?
มีใครฮิวมัน เดี๋ยวศัตรูจะมาเปิดประตูตรงนี้นะ
Straight. Have some steel. Straight.
อ๋อ ผมควรเปิดประตูไหม เพราะไงมีศัตรูมา มันจะเปิดประตูนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอ๋อ มัน มันแรนดอมอะ อาจจะอยู่ตรงนี้ ไม่ก็ตรงนี้ ผมเดินเข้า ใช่ ผมเดินเข้าไปสักก้าวเหมือนกัน มัน มันอาจจะกำลังเดินมาอยู่ฮะ ยังไม่เห็นนะ แปลกจัง ตรงนั้นมี อะไรเนี่ย The Unheard Attack ศูนย์ Invulnerability ไอ้นี่ไม่ตาย อ๋อ มันเป็นพวก พวกไล่บัฟให้ ให้บอสแน่เลย ไอ้นี่มันมีเวทอมตะ อะไรเงี้ยฮะ ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย
I've summoned
What will the fiends do?
เนี่ย มันไล่ เนี่ย อิมเมอร์ ถ้าอย่างเงี้ย แสดงว่าเป็นอมตะเทิร์นหนึ่ง
Oh, ready.
ใช่
My arrow was. Eat it. Find the target. Die already.
แล้วทำไมมันขึ้นคลิก ผมวาง repeating ไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ดีไหมเนี่ย น่าจะดีแหละ หรือจะล่อมันมาดี อ่ะผมวาง repeating ไว้อย่างนี้แล้วกัน
Let them have a taste.
ถ้าถ้ามันอยู่เนี้ยคุ้มอยู่แล้ว มันยิงแบบปิ้ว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 เลย เสร็จแล้วก็ อ่ะผมกางโล่ยืน หนาต่อ
Armor repairs complete.
เราไม่ต้องรีบแล้ว มันมันไม่มีฮิวไม่มีอะไร
Some fire support for us.
เดี๋ยวเก็บไว้สักอันหนึ่งก็ได้นะฮะ เผื่อไว้ก่อน ยังไม่รู้ว่าบอสมันจะไม่เดินมาหรือว่าเราต้องไป จัดการไอ้อัลต้านี้หรือเปล่า ก่อนที่มันจะโผล่ เนี่ยอันนี้มันดีตรงนี้แหละ turn ละหก damage
Monster moving.
มาแล้ว นั่นไง โอ้โห มัน immune หลายอย่างมากนะระวัง มัน summon cultist ด้วย เฮ้ย ผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมไปโยน gas lamp เข้าไปข้างในตรงนั้นเนี่ย เออ แล้วเดินมาก็ตายหมดนะ อ่า อ่าพังละอันหนึ่ง no damage เนี่ย
Go ready. Die, you monster!
อืม เดี๋ยวมัน อ๋อ ผมว่ามันระดมยิงนี่ก็ได้ก็ได้นะ เออ ใช่ ยิง ยิงไอ้สองตัวนี้ก็ได้ฮะ
My aim is true. Die!
ผมว่าผมต้องเข้าแล้ว ตรงนี้ยังไม่ค่อยคุ้มเลย อืม จะเก็บไว้ก่อนดีกว่า เราวาง healing ward ไปดีไหม พลังชีวิตก็ยังไม่ลด เดินเข้าไปก่อน จะเดิน ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ โดนลากเข้าไปยิงโดนลากเข้าไปต่อย โอ เควางอีกอันหนึ่งเลย
We have
ระวังปืนนี้ยิง เอ โอ อี นะฮะ ใช่ โอ้โหโคตรเยอะเลย เนี่ยมันยิงเป็น เอ โอ อี โอ้เจ็ด โคตรแรง ก็ยังเดินไป อืม Unspoken ใช้ Banish มันจะ Banish ตัวนี้แน่เลย โหโคตรไกล
Ready to hunt.
ได้ จะไม่จัดการฝั่งนี้กันนะ โอ้ดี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 
My aim.
โอ้
Die, you monster!
ไปหาเรื่องมาเลยดีไหมเนี่ย หาเรื่องแล้ว <laughs> ทำอะไรไป โอ้นี่คุ้มอันนี้คุ้ม ขี้เหอะ ไม่ก็ยังดี
Taste my steel!
อืม
I've gotten us something.
โอ้โห summon เยอะมากดี เออยิงไป please โอ้โหไม่ summon ต่อ มันแยกตัวได้อะ โอ้แย่แล้วทำไงดี ผมว่าอาจจะต้อง อ๋อ อาจจะต้องเพราะว่า <laughs> มี teleport ไหม โอ้ไม่
My bow is ready.
ได้
There, much better. The ballista will help us.
ผมผมเดินหลบไปข้างๆได้ฮะ อันนี้ไม่ได้ฮะ ก็เดี่ยวกับบอสงี้เลยแล้วกัน แทงเข้าไป โอ้ยล้วงยาก <laughs> อย่าแทงบาริสต้านะ <laughs> โอ้
We don't want you to breathe that. I'll just disappear for a bit.
ยิงควีนได้ ยิงควีน
It's the monster's turn.
โอเค โอเคฆ่าไอตัว Invulnerable ทำใหญ่อ่ะอุ้ย บึม โคตรแน่น อืม นั่นสิ โอ้ ไอ้นั่นมันยิง เหมือนรู้ดี ใครสั่งใครสอน โอ้โห ฟอสเซนบวกสอง โอ้โหโคตรแรง โอ้ย
Ready to hunt.
ผมผมผมมี potion อยู่ไม่เป็นไร ไฟมีสองตัวที่เป็นที่ที่มีเครื่องหมายหัวใจครับของเรา มีสามตัวตรงนี้ อืม
Just like time.
อืมเนอะเปิดกล่องไหมฮะใช่อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวนะงั้นมันจะหลุดเนาะ
All right. Monster time.
ไอ้อย่าผมตายตายผมน่าจะตายแล้วล่ะโอ้ยอุ้ยตายตายจริงจังเลยอ่ะโอ้โหใช่ตอนนี้ summon summon เยอะ
Ready. Marked. Here, boy. Straight and
โอ้โห
And a quick die.
stealth ได้ไหม turn นี้อาจจะยังไม่ได้
Die.
ยิงไปยิงไปยิงไปเออยิงเข้าไปยิงเข้าไปเออ <laughs> What the fuck
You have slain the keeper, freeing the crystal key from his grasp.
เดี๋ยวต้องไปตรงนี้ต้องไปตรงนี้ต้องไปตรงนี้อ๋อได้เลยเหรอ
The key seeks the lock for which it was made.
กรีด โอ
The elven spirits have been released, but your quest does not end here.
้
Many more spirits must be set free before you are ready to face the unfathomable evil of the Elven King. All right, time to move the monsters.
You were victorious.
เย่จบครั้งแรก โอเคครับ เดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่นกันใหม่ ได้ครับ อ่าประเดี๋ยว